สวัสดีครับทุกคนครับ ผม Coach Dome ตลอดหลายปีที่ผมทำการเทรดในฐานะ full time trader มา น่าจะร่วม 10 ปีแล้วนะ แล้วก็เป็นโค้ชสอนเทรดมา 4-5 ปีเนี่ย ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจอสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ที่ต้องการเข้ามาสู่ตลาดนี้ มีปัญหาร่วมกันอยู่หนึ่งอย่างก็คือการเริ่มต้นในการเทรดเนี่ยมักจะเป็นเรื่องยาก ความรู้ทางเทคนิคต่างๆ ที่สอนกันอยู่ในตลาดเนี่ยหลาย ๆ อย่างก็เป็นเรื่องที่ใช้เวลาในการทำความเข้าใจและฝึกฝนกว่าจะสามารถเอามาใช้งานได้จริง ซึ่งปัญหานี้เนี่ยก็ทำให้เทรดเดอร์หลาย ๆ คนที่อยากจะเข้ามาหารายได้เสริม อยากจะเข้ามามีอาชีพที่ 2 หรือตั้งใจอยากจะมาเป็น full time เลยเนี่ยสุดท้ายก็ท้อไปเพราะว่ากว่าจะเริ่มต้นได้เนี่ยมันใช้เวลา วันนี้ผมเลยตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแนะนำเทรดเดอร์ที่อยากเริ่มต้นเทรดเดอร์ที่เป็นมือใหม่ใครก็ตามที่สนใจในเรื่องการเทรดเนี่ยให้สามารถเอาความรู้ในคลิปนี้เนี่ยไปเริ่มต้นการลงมือทำถ้าดูคลิปนี้จบจะสามารถเริ่มต้นเทรดได้ทันทีเลย เดี๋ยวเราลองไปดูผลลัพธ์จากการใช้เทคนิคนี้ในการเทรดจริง ๆ กันดูครับ พวกเราเห็นผลลัพธ์แล้วว่าใช้เทคนิคนี้ได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจนะ เดี๋ยวไปเรียนรู้วิธีเทรดนี้กัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะครับ อย่างหนึ่งก่อนก็คือต้องมีบัญชีเทรดนะ คลิกใต้ลิงก์นี้เลย เปิดบัญชีมาแล้วเราจะมีบัญชีเงินทดลองนะ เป็นเงินที่เราสามารถทดลองใช้เทรดได้โดยที่ไม่เสียเงินจริงนะครับ สามารถกดได้ เสียได้แพ้ได้ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ กดเปิดได้เลย พอเปิดเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราจะได้โปรแกรมเทรดหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา นี่คือโปรแกรมเทรดที่พวกเราจะได้มานะครับ ซึ่งจะมีกราฟเป็นลักษณะเป็นกราฟเส้นๆแบบนี้แหละ อันนี้เรียกว่ากราฟเส้นนะครับ ลักษณะของการเทรดในตลาดที่เราเทรดเนี่ยเรียกว่า binary option binary option เนี่ยจะมีเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ที่ง่ายมากในการทำกำไรที่ง่ายมากก็คือ ณ จุดที่เรากำลังเข้าออเดอร์เนี่ยเรามีหน้าที่ในการคาดการณ์ทิศทางของตลาด ว่าตลาดจะอยู่เหนือหรือต่ำกว่านะอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าจุดที่เราเข้าออเดอร์ ถ้าเราคาดการณ์ว่าตลาดจะแพงกว่าราคาของสินทรัพย์นี่มันจะแพงกว่าแล้วตลาดวิ่งขึ้นไปจบสูงกว่าจุดที่เราตัดสินใจเข้าออเดอร์จริง เราจะได้กำไรในการเข้าออเดอร์ครั้งนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างวิธีการเข้าออเดอร์วิธีการชนะหรือแพ้ในตลาดนี้นะครับ วิธีการที่เราจะชนะหรือแพ้ในตลาดนี้ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้กราฟกำลังวิ่งขึ้น แล้วผมมองว่าตลาดน่าจะขึ้นต่อผมกดเข้าออเดอร์ฝั่งขาขึ้นนะครับนี่คือจุดที่เราเข้าออเดอร์หลังจากนั้นถ้าราคาวิ่งไปจนจบเส้นสีแดง เป็นจุดจบของออเดอร์เนี้ยเราก็จะได้กำไรตามที่โบรกเกอร์เขาการันตีกับเรา 85% ผมลงทุน 1 เหรียญนะครับผมจะได้กำไรมา 0.85 ดอลลาร์ นี่คือวิธีการเทรดนะครับง่ายๆแค่นี้เลย แต่ว่าสิ่งที่เราต้องมีก็คือมีความรู้ในการคาดการณ์ทิศทางว่าเราจะเข้าออเดอร์ในฝั่งขาขึ้นหรือฝั่งขาลงดี ยิ่งเรามีความรู้ในการคาดการณ์ทิศทางได้ชำนาญและแม่นยำการเข้าออเดอร์ของเราก็จะจบด้วยชัยชนะบ่อยกว่าแพ้นะครับซึ่ง นั่นคือจุดประสงค์ของคลิปนี้ วันนี้เราจะไปดูวิธีการที่เราจะเอาความรู้ที่ผมสะสมมาตลอด 10 ปีเนี้ยมาสร้างสรรค์วิธีการเข้าออเดอร์ง่ายๆกับพวกเรา ในการเทรดเทคนิคนี้นะ สิ่งที่พวกเราจะต้องทำก็คือ พวกเราจะใช้กราฟที่เรียกว่ากราฟแท่งเทียนในการเข้าออเดอร์ การเลือกกราฟให้เป็นกราฟแท่งเทียนที่เราเห็นตรงนี้เป็นกราฟเส้นนะครับ ก็ให้ไปที่เมนูด้านซ้ายมือด้านล่างนี้นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์นะแล้วเลือกเมนูบนสุดเลยนะครับ คลิกเลือกไป หลังจากนั้นขยับมาที่เมนูที่ 2 จากด้านบนจะมีคำว่า candles หรือแท่งเทียนเนี่ยนะครับ คลิกเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนกราฟจากกราฟเส้นให้เป็นกราฟแท่งเทียนหน้าตาแบบนี้มีสีเขียวมีสีแดงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะขยับลงมาที่เมนูที่ 2 จากซ้ายมือนะครับ เลือกให้เป็น 5 วิ ซึ่งมันตอนนี้มันเป็น 5 วิอยู่แล้วนะครับ 5 seconds นะครับ อย่าลืมนะครับ หลายๆ คนที่พอเปิดมาแล้วเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะถูกติ๊กเป็นสีส้มไว้แบบนี้ให้เอาออกด้วยเพื่อไม่ให้แท่งเทียนมันมีการเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ ถ้าเรากดค้างไว้นะครับแท่งเทียนมันจะเปลี่ยนขนาดโดยอัตโนมัติ เมื่อเรามีการซูมหน้าจอเทรดนะครับมันก็จะเปลี่ยนอย่างตอนนี้เปลี่ยนเป็น 10 วิ อย่างนี้จะไม่ดีกับการเทรดของเราเพราะว่าเราเทคนิคเราจะใช้แท่งเทียน 5 วินะครับเราก็เลือก 5 วิแล้วเอาตัวเลือกการเปลี่ยนตรงนี้ออกมันจะได้ไม่เปลี่ยนนะครับสามารถ zoom in zoom out ได้เต็มที่เลยแท่งเทียนอยู่ที่ขนาด 5 วิเหมือนเดิม พอเราเลือกเรียบร้อยเราได้กราฟแท่งเทียนแล้วเราต้องการตัวช่วยตัวที่ 2 ในเทคนิคนี้เราจะดูการเคลื่อนไหวของ indicator ประกอบการตัดสินใจในการเข้าออเดอร์นะครับ indicator ที่เราใช้จะชื่อว่า Bollinger Band เราจะมาที่เมนูด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับเมนูที่ 2 จากล่างสุดนะแล้วก็เลือกไปที่เป็นที่นิยมนะ Popular นะครับแล้วจะเจอคำว่า Bollinger Band แบบนี้ ก็คลิกเลือกไปได้เลย เมื่อเลือกเรียบร้อยก็กด apply นะครับเราจะไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลย ใช้ค่ามาตรฐานที่ทางโปรแกรมเทรดเขาตั้งมาให้เราได้เลยนะครับก็ apply เข้าไป เราก็จะมีเส้น 3 เส้น ซึ่งเป็น indicator ที่ชื่อ Bollinger Band เนี่ยปรากฏขึ้นในหน้าจอเทรดควบคู่ไปกับแท่งเทียน 5 วินาทีที่เราเปิดไว้ในตอนแรก แบบนี้เราก็พร้อมเทรดละคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณการเข้าออเดอร์กันว่าเราจะเทรดโดยดูสัญญาณอะไรบ้างนะครับสัญญาณแรกที่เราจะดูนะเวลาที่เราจะเทรดนะครับคือเราต้องดูไปที่ตัว indicator ที่ชื่อ Bollinger Band นะครับเส้นตรงกลางเขาเนี่ยเราจะเห็นเส้นใช่ไหมเฉียงลงเฉียงขึ้นเนี่ยเราอยากเห็นเส้นนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นลักษณะเส้นที่นอนขวางไปกับหน้าจอ ยกตัวอย่างคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับนอนขวางไปกับหน้าจอ แล้วก็เส้นด้านข้าง 2 เส้นทั้งเส้นบนและเส้นล่างเนี่ยก็บีบเข้าไปเหมือนเป็นท่อที่ถูกบีบให้แคบลงนั่นนี่คือสัญญาณแรกนะครับสัญญาณถัดมาที่เราอยากจะเห็นนะครับก็คือเราอยากจะเห็นมีแท่งเทียนวิ่งข้ามเส้นกลาง Bollinger Band จะมี 3 เส้นใช่ไหมเราอยากเห็นแท่งเทียนวิ่งข้ามเส้นกลางวิ่งข้ามขึ้นหรือวิ่งข้ามลงก็ได้ ถ้ามีการวิ่งข้ามนะครับแล้วหลังจากนั้นสัญญาณสุดท้ายก็คือมีแท่งเทียนปิดนะปิดจบนะครับนอกเส้น Bollinger Band ถ้าปิดจบด้านนอกฝั่งไหนเราก็จะเข้าออเดอร์ในฝั่งนั้นอย่างเช่น ตัวอย่างในภาพนี้นะครับมีเส้นนี้มีแท่งเทียนแท่งนี้วิ่งข้ามเส้นกลาง แล้วหลังจากนั้นก็มีแท่งเทียนแท่งนี้จบใต้แนวใต้เส้น Bollinger Band ด้านล่างนะครับพอจบแท่งนี้ปุ๊บเราเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับโดยที่เราจะเข้าออเดอร์ในทิศทางเดียวกับการทะลุหรือการระเบิดออกของ Bollinger Band นะครับเขาระเบิดออกด้านล่างเราก็เข้าออเดอร์ซื้อลง ถ้าเขาระเบิดออกด้านบนเราก็เข้าออเดอร์ซื้อขึ้น อย่างในตัวอย่างนี้เขาระเบิดออกด้านล่าง มีแท่งใหญ่วิ่งข้ามเส้นกลาง มีแท่งเทียนจบนอกแนวนะครับเราก็เข้าออเดอร์กดลง เมื่อเราเข้าออเดอร์กดลงปุ๊บออเดอร์ก็จะวิ่งต่อไปแล้วก็ให้ผลลัพธ์เป็นชนะนะครับเพราะเขาจะวิ่งไปในทิศทางที่มันระเบิดออกมันระเบิดทางไหนกราฟจะวิ่งไปทางนั้น หรืออย่างตัวอย่างนี้ นะครับมีแท่งเทียนใหญ่วิ่งข้ามเส้นขึ้นไปข้างบน แล้วหลังจากนั้นก็มีแท่งจบข้างนอกเส้นบนนะครับ Bollinger Band ด้านบนนะพอจบแท่งนี้ปุ๊บเราก็เข้าออเดอร์เลยนะครับแล้วกราฟก็จะวิ่งอยู่ข้างบนนี้เราก็คาดหวังให้เขาจบเหนือราคาที่เราเข้าออเดอร์เราก็จะสามารถทำกำไรได้ เพื่อให้พวกเราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจากออเดอร์จริงกันสำหรับในออเดอร์นี้เนี่ยพวกเราสังเกตกราฟที่ผมเทรดนะตอนนี้เราจะเห็น Bollinger Band แคบลงนะบีบตัวแคบลงเหมือนท่อที่กำลังถูกบีบนะรอให้มันระเบิดออกมา เราจะเห็นเส้นกลางของ Bollinger Band เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีแนวโน้มขวางไปกับหน้าจอนะครับพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เราเห็นถัดมาก็คือเราก็เริ่มสังเกตแท่งเทียนว่าเขามีการวิ่งข้ามเส้นกลางของ Bollinger Band ไหมซึ่งเราก็จะเห็นการวิ่งข้ามนะครับไม่ว่าจะเป็นแท่งเขียวนี่ที่วิ่งข้ามจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับหรือแท่งแดงเนี่ยวิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่างแปลว่ามีการวิ่งข้ามจริงสิ่งที่เราต้องรอต่อไปก็คือเมื่อมีการวิ่งข้ามก็รอว่าจะมีแท่งที่มันระเบิด Bollinger Band ออกก็คือแท่งที่มันจะมีการทะลุออกไปแล้วก็ไปปิดนอก Bollinger Band นะครับซึ่งในออเดอร์นี้เนี่ยแท่งนั้นก็คือเนี่ยแท่งที่พวกเรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมเสริมให้นิดนึงพวกเราจะสังเกตเห็นว่าตัว Bollinger Band หลังจากถูกทะลุขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นการระเบิดออกของ Bollinger Band ใช่ไหมจากแคบๆมันจะเริ่มอ้ากว้างขึ้นเป็นการเหมือนท่อระเบิดอะเวลาท่อมันระเบิดมันต้องเปิดปากกว้างขึ้นพอจบแบบนี้ปุ๊บเราก็เข้าออเดอร์ได้เลยนะครับพอเราเข้าออเดอร์ปุ๊บหน้าที่เราหลังจากนั้นก็คือรออย่างเดียวให้กราฟมันเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เราคาดว่ามันจะไป ซึ่งในภาพนี้เขาก็จะเคลื่อนขึ้นนะฮะทะลุขึ้นไประเบิดท่อ Bollinger Band ออกแบบระเบิดแบบฉีกไปเลยนะครับแล้วเราก็สามารถจบด้วยชัยชนะได้อย่างสวยงามนะครับเดี๋ยวเรารอให้แท่งเทียนจบกันแป๊บหนึ่งนะครับซึ่งในออเดอร์นี้เนี่ยผมจะเทรดด้วยเงินลงทุน 50 เหรียญตลาดการันตีให้เราว่าถ้าเราชนะเนี่ยคือราคาปิดสูงกว่าจุดที่เราเข้าจริงๆเนี่ยเราจะได้ 87% นะครับก็คือ 43.5 เหรียญนี่คือผลลัพธ์ของการเทรดนี้ด้วยเทคนิคนี้นะครับซึ่งถ้าใครอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ก็เปิดบัญชีเทรดเลยครับที่ลิงก์ข้างล่างนี้ครับแล้วเอาบัญชีเทรดเนี่ยไปทดลองเล่นกันดูนะครับว่ามันสามารถใช้เทคนิคนี้ได้จริงหรือเปล่า ในเทคนิคนี้เนี่ยพวกเราจะเห็นกราฟมันมีการเคลื่อนที่ไปในทางด้านข้างมากขึ้น เราจะเห็นได้จากเส้นกลางของ Bollinger Band ที่เขาจะขวางหน้าจอนะครับแล้วเราก็เห็น Bollinger Band เนี่ยแคบลง สิ่งที่เราต้องรอก็คือรอให้เขาระเบิดกราฟออกมา ซึ่งสัญญาณที่เราขาดอยู่ตอนนี้ก็คือการข้ามของแท่งเทียนนะทะลุมาปิดนอก Bollinger Band นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้พวกเราดูสัญญาณการเข้าออเดอร์ที่จะเกิดขึ้นนะว่าผมตัดสินใจเข้าออเดอร์ตรงไหนนะครับตอนนี้พวกเราเริ่มเห็นแท่งแข็งแรงนะครับวิ่งทะลุลงมาแล้วเห็นไหมนะครับในตัวอย่างนี้เนี่ยก็คือกราฟแท่งนี้แท่งแดงเนี่ยนะครับก็คือเขาหลุดลงมาอยู่ข้ามแนวข้ามเส้นกลางนะข้ามเส้นกลางลงมาแล้วก็มาปิดนอก Bollinger Band ด้วยนะคือในแท่งเดียวเนี่ยทำหน้าที่ 2 อย่างเลยนะครับผมก็กดเข้าออเดอร์ 50 เหรียญในทิศทางขาลงแล้วก็รอนะครับรอให้กราฟเคลื่อนที่ไปตามเงื่อนไขที่เราคาดการไว้ ซึ่งตรงนี้ก็คือเข้าลงนะฮะซึ่งถ้าผมชนะในออเดอร์นี้เนี่ยผมก็จะได้มา 85% ของการลงทุน 50 เหรียญก็คือได้กำไรมา 42 เหรียญประมาณ 1,300 กว่าบาทนะครับซึ่งการทำกำไรแบบนี้การเทรดแบบนี้เนี่ยก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดู แล้วฝึกฝนจนชำนาญสังเกตสัญญาณจนเข้าใจสัญญาณการเทรดได้ดีแล้วเนี่ยผมว่าพวกเราสามารถใช้เทคนิคนี้ไปสร้างผลลัพธ์ในการเทรดทำกำไรได้แบบเดียวกันนี้เลยเห็นไหมนี่แรงขายแข็งแรงทะลุมาได้ปุ๊บก็รอซื้อลง สิ่งหนึ่งที่อยากให้สังเกตนะคือเทคนิคการเทรดแบบนี้เนี่ยเราแทบไม่จำเป็นจะต้องรอว่าจะกดเมื่อไหร่นะครับคือสัญญาณมาเมื่อไหร่ก็กดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นบางออเดอร์กดปุ๊บแป๊บเดียวจบออเดอร์บางออเดอร์อย่างออเดอร์นี้ผมกดค่อนข้างจะตั้งนานมาแล้วนะครับใช้เวลาประมาณเกือบนาทีนาทีกว่าๆนะครับก็จะจบออเดอร์ใกล้จบออเดอร์แล้วครับอีก2วินะ นี่คือออเดอร์ของเรานะครับจบชนะได้กำไรมา 42.5 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ มีแค่นี้วิธีการไม่ยากนะครับแค่เอาไปฝึกใช้กันจนชำนาญเท่านั้นเองลองไปฝึกกันดูครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่เรียนกันในวันนี้นะพวกเราได้รู้แล้วว่าการเข้าออเดอร์แบบนี้ต้องทำยังไงบ้างต้องดูอะไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปให้ฟังคร่าวๆอีกรอบหนึ่งนะเป็นการทบทวน อันดับแรกเลยเนี่ยพวกเราจะต้องเทรดด้วยแท่งเทียน 5 วินะครับมี indicator ประกอบก็คือ Bollinger Band นะสิ่งที่เราต้องใช้ประกอบการตัดสินใจประกอบไปด้วย 1 เราอยากเห็นเส้น Bollinger Band เส้นกลางมีแนวโน้มที่จะนอนไปกับหน้าจอนะนอนขนาดหน้าจอไปเลยนะครับพุ่งขึ้นเกินไปหรือพุ่งลงเกินไปไม่ค่อยดีนอนเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี อันที่ 2 ที่เราอยากเห็นก็คือเราอยากเห็นแท่งเทียนวิ่งข้ามเส้นกลางของ Bollinger Band วิ่งข้ามฝั่งไหนก็ได้จากข้างล่างขึ้นข้างบนหรือจากข้างบนลงข้างล่างก็ได้ แล้วก็อันที่3นะครับเราอยากเห็นแท่งเทียนที่ทะลุไปปิดนอก Bollinger Band Bollinger Band จะมีเส้นที่อยู่ข้างนอก 2 เส้นใช่ไหมเส้นด้านบนกับเส้นด้านล่างทะลุขึ้นด้านบนไปปิดข้างบนก็ได้นะไปจบนอกเส้น Bollinger Band หรือทะลุลงข้างล่างแล้วมาปิดข้างล่างก็ได้นะครับโดยที่ดูราคาปิดของแท่งเทียนเป็นหลักนะครับอย่ารีบกดออเดอร์นะบางคนเนี่ยพอมันพุ่งปุ๊บรีบกดเลยรอให้เขาจบแท่งก่อนนะครับเมื่อจบแท่งปุ๊บถ้าทะลุแล้วจบแท่งนอก Bollinger Band ได้จริงเนี่ยก็กดเข้าออเดอร์ในทิศทางที่เขาทะลุไปได้เลย จะกดลงอย่าลืมว่าต้องมีแท่งเทียนวิ่งข้ามจากบนลงล่าง แล้วก็มีแท่งเทียนวิ่งทะลุ Bollinger Band เส้นล่างปิดนอก Bollinger Band แล้วกดลง ถ้าจะกดขึ้นต้องมีแท่งเทียนวิ่งข้ามจากล่างขึ้นบน แล้วก็มีแท่งเทียนที่วิ่งไปปิดนอก Bollinger Band เส้นบนนะถ้าเกิดจบแบบนั้นปุ๊บเข้าออเดอร์ได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็รอรับกำไรถ้าชนะอย่างที่เราคาดหวังกันสำหรับใครที่อยากเอาเทคนิคนี้ไปฝึกใช้นะอยากไปพัฒนาทักษะการเทรดของตัวเองก็อย่าลืมเปิดบัญชีเทรดนะครับในลิงก์ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้หรือในตัวคอมเมนต์ปักหมุดที่ผมปักหมุดไว้ให้เนี่ยพวกเราก็สามารถไปคลิกลิงก์เพื่อเปิดบัญชีเทรดได้เลยเมื่อเปิดบัญชีเทรดแล้วก็เอาเทคนิคไปฝึกกันหวังว่าพวกเราจะสามารถทำกำไรได้จากเทคนิคที่ผมสอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าการเทรดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าแค่รู้แล้วทำได้เลยนะครับมันต้องมีการฝึกฝนด้วยนะครับก็ไปฝึกกันก่อนนะมีบัญชี demo ก็ฝึกไป แล้วก็ในกรณีที่อยากจะยึดเป็นอาชีพเลยเนี่ยคือเทคนิคนี้ใช้งานได้ แต่ถ้าเราสนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม ก็มีชุดความรู้มากมายในตลาดนี้ที่เราสามารถเอาไปต่อยอดไปประยุกต์เพิ่มเติมได้เพียงแต่ว่าในคลิปนี้ก็คือทำให้พวกเราสามารถเริ่มต้นกันได้ง่ายๆนั่นเองแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังมีคำถามอยู่นะมีอะไรสงสัยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับมีอะไรที่อยากเพิ่มเติมอยากเสริมกันก็มาคอมเมนต์ได้นักเรียนของผมที่เคยเรียนคอร์สแล้วแล้วอยากเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ไปฝึกได้เหมือนกันนะครับดีไม่ดียังไงก็มาคอมเมนต์กันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ